หลังจากวิ่งออกกำลังกายทุกๆเช้า งานที่ทำเป็นประจำอีกอย่างหนึ่งก็คือ เก็บฝรั่งขี้นกที่หน้าบ้าน ซึ่งก็มีหนึ่งต้น แต่ดกดกค่ะทุกคน ดกมากๆเลยนะคะ เก็บมาแล้วก็บางลูกก็กินสดๆ บางลูกก็เอามาทำเป็นน้ำปั่นฝรั่งอร่อยๆ รู้ไหมคะว่าน้ำปั่นฝรั่งมีประโยชน์มากๆเลย ให้วิตามินซีที่ดีกับร่างกาย ดื่มทุกเช้าให้ความรู้สึกสดชื่นแก่ร่างกาย สำหรับนักกีฬาสูงวัยอย่างเราเนาะ บางวันก็วิ่ง บางวันก็ไปเดิน ตั้งเป้าไว้ทุกๆวันจะต้องออกกำลังกาย ยิ่งแก่ยิ่งสูงอายุ ยิ่งต้องขยับบ่อยๆ นั่งก็ไม่นาน นอนก็ไม่ค่อยนอนนานเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นนอนกลางคืนก็ประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงประมาณนั้นเนาะ ทุกๆวันทุกๆเช้าก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ก็คือฝรั่งขี้นกเยอะมากๆเลยนะคะ ดกมากๆ เก็บไปที่ทำงานแล้วก็ทำน้ำปั่นกินอร่อยๆค่ะ